ผมซื้อเครื่องอัดเสียงมือสองจากตลาดของเก่าครับ แต่ในหน่วยความจำมีเพียงไฟล์ที่ไม่เคยเปิดบันทึกเอาไว้ และในนั้นมันมีเสียงกรีดร้องของใครบางคน แล้วยังไม่รู้เลยว่าสิ่งนั้นต้องการอะไรกันแน่ เจ้าของคลิปในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณกิตครับ อายุ สามสิบสาม ปี เป็นคนชอบสะสมอุปกรณ์เก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอัดเสียงแบบดิจิตอล หรือว่าจะเป็นกล้อง หรือว่าจะเป็นทีวี ของต่างๆครับ แค่เป็นคนอนุรักษ์ของเก่าเท่านั้นเอง วันหนึ่ง คุณกิตดันเจอเครื่องบันทึกรุ่น สองพันสิบสอง ครับ ในย่านตลาดเก่าแถวบางกะปิ ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น และมันก็ยังเปิดใช้งานได้อยู่ด้วยครับ คุณกิตเลยลองกดปุ่มเปิดเครื่องนั้นดู และเห็นมีไฟล์เสียงชื่อว่า Record ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไม่มีวันเวลา ไม่มีเจ้าของ ไม่มีรายละเอียดในไฟล์ครับ คุณกิตเองก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็เลยเปิดฟังดูในคืนนั้นครับ ตอนเริ่มเสียงมันไม่มีอะไรเลย มันเป็นเพียงแค่เสียงลมหายใจช้าๆ กับเสียงเดินบนพื้นปูนครับ คุณกิตก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นไฟล์ทดสอบเสียงของเจ้าของเก่าก็ได้ เพียงแค่กดและเดินไปเดินมา อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ในนาทีที่ หนึ่งจุดสี่สอง ครับ มีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า อย่าเข้ามานะ ฉันจะโทรหาตำรวจ จากนั้นเธอก็กรีดร้อง และมีสิ่งของล้มลงตั้งมากมาย เสียงดังสุดๆครับ ประโยคสุดท้าย ที่คุณกิตจำได้ไม่ลืม ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยฉันที และมันก็จบลงที่ตรงนั้นครับ เสียงเงียบลงไปครับ แล้วมีเสียงของผู้ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาก่อนที่มันจะตัดไป ยายบ้า เธออัดเสียงทำไม คุณกิตเลยรีบเอาเครื่องเครื่องนี้นะครับ ไปถามกับเจ้าของร้านที่ซื้อมาว่าพี่ได้มาจากไหน เพราะไม่แน่อาจมีผู้หญิงกำลังตกอยู่ในอันตรายก็ได้ เจ้าของร้านก็เลยตอบกลับมาว่า มีคนเอามาขายให้เนี่ยแฟนเก่าได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่เขาไม่กล้าเก็บเอาไว้ หลังจากที่ได้คุยกันไปกันมานะครับ สุดท้ายก็หาไม่ได้ว่าเจ้าของเครื่องคือใครกันแน่ คุณกิตเลยเอาเครื่องบันทึกอันนี้ส่งให้กับตำรวจครับ เพราะเขาเป็นห่วงเป็นใยอย่างมากว่าไม่แน่อาจมีคนตายจากเหตุการณ์นี้ หากได้ยินแล้วก็ต้องช่วยเท่าที่ช่วยได้ หลังจากที่ตำรวจตรวจสอบไฟล์เสียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตำรวจได้พูดว่า คุณมันเป็นคดีเมื่อประมาณสามปีก่อน และคดีนี้ยังไม่ได้ปิดด้วย ผู้หญิงคนนั้นหายตัวไป ไม่มีศพ และไม่มีเบาะแสด้วย ส่วนเสียงที่อยู่ในเทป ตำรวจได้ยืนยันแล้วนะครับว่านั่นคือเสียงของเธอครับ ใช่ครับ ถึงแม้ว่าคุณกิตจะเอาไปให้กับตำรวจที่สืบสวนแล้วก็ตาม แต่ตำรวจเคยทำคดีนี้ไปแล้วฮะ แล้วก็ไม่เจอด้วย ในท้ายที่สุดคุณกิตก็เลยเป็นคนสุดท้ายที่ได้ถือเครื่องบันทึกอันนั้นไว้ครับ คุณกิตเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ก็เลยเอาเครื่องนี้ขึ้นมาพลิกไปพลิกมาและดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆ เพราะเขากำลังเป็นห่วงผู้หญิงคนนั้น เพราะไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเป็นหรือตายครับ แต่อยู่ดีๆ กลับมีไฟล์บันทึกเสียงอีกหนึ่งไฟล์ขึ้นมาได้ทั้งที่ยังไม่มีการอัดนะครับ Record ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ครับ คุณกิตเห็นแบบนั้นเลยรีบเปิดฟังโดยทันทีฮะ และนี่คือเสียงที่เธอพูด หากคุณได้ยินแปลว่าคุณได้เห็นฉันแล้ว ช่วยพาฉันออกไปที ฉันอยู่คนเดียวมานานแล้ว ได้โปรดช่วยฉันหน่อย และจบลงเพียงเท่านั้นนะครับ คุณกิตก็ยิ่งสงสัยไปอีก เดี๋ยวนะ ถ้าหากจำไม่ผิดตำรวจบอกว่านี่เป็นคดีเมื่อสามปีก่อน แล้วไอเปิดครั้งล่าสุดมีแค่ไฟล์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้ว ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง มันมาได้อย่างไร คุณกิตเลยเอาไฟล์อันนี้ไปให้ตำรวจคนเดิมดูอีกครั้งครับ แต่รอบนี้ตำรวจกลับบอกว่าเครื่องบันทึกเสียงอันนี้ ไฟล์มันว่างเปล่านะ ไม่มีไฟล์อะไรเลย ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ที่คุณว่ามันไม่มี เราได้เช็คประวัติตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่คุณกิตเถียงนะครับ และพยายามที่จะเปิดให้ดู แต่ใช่ครับ มันหายไปแล้ว จนถึงณตอนนี้คุณกิตก็ไม่มีอะไรที่สามารถเป็นหลักฐานและยืนยันได้ เพราะเขาคิดว่าไฟล์มันจะต้องอยู่ในเครื่องบันทึกเทปอันนั้น ก็เลยไม่ได้อัดเสียงไว้เพื่อเป็นการยืนยันครับ จนในท้ายที่สุดก็ไม่มีอะไรมาเพิ่มเติมนอกจาก ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นั่นเองครับ ในท้ายที่สุดคุณกิตก็เลยไม่รู้ว่า ผู้หญิงคนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง และเขาก็ทำได้เพียงเท่านี้ครับ หากเป็นคุณล่ะ วันหนึ่ง คุณได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นหรือจะตายแล้วก็ตาม ยังจะช่วยเหลือต่อไหมครับ หรือว่าจะปล่อยเสียงนั้น เอาไว้แบบนั้นก็พอแล้ว เพราะคุณไม่อยากที่จะเข้าไปยุ่ง ที่เหลือคุณเลือกเองได้เลยครับ หากคุณชอบคลิปแนวนี้ อย่าฟังก่อนนอน